ซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะรถทุกคันรถสวยทุกคันเลย 21 12 Auto นะเข้ามารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะใครที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะติดต่อสอบถามกับปั๊มโดยตรงได้ที่เบอร์ 0903314361 นะคะหรือว่าจะ add ไลน์กันที่เบอร์ 0910482587 นะคะหรือว่าง่ายๆเลยคลิกที่โปรไฟล์นะคะด้านบนว่าคลิกที่โปรไฟล์นะคะแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะสำหรับช่องทาง TikTok นะ จะประมาณนี้เดี๋ยวนะ11 12สำหรับใครดูผ่านช่องทาง TikTok นะคะ ดูอย่างนี้นะแล้วก็กดเข้าไปที่ ใช่ปะ
ลองพี่แล้วกดโปรไฟล์
กดเข้าไปที่โปรไฟล์แบบนี้นะคะแล้วก็กด เอาใหม่อีกทีหนึ่งกดตรงนี้นะ คะแล้วก็เข้าไปที่โปรไฟล์แบบนี้ เลือก
ที่ลิงก์
กดที่ลิงก์แบบนี้ นะคะติดต่อกับปั๊มได้เลยนะโทรหาได้เลยนะคะโทรหาได้เลย ติดต่อฝ่ายขายได้เลย นะคะของปั๊มอันนี้นะอันบนนี้นะ คนนี้นะหน้าตาแบบนี้นะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะเข้ามาพูดคุยกันได้คอมเมนต์สอบถามรายละเอียดอยากดูรถคันไหนได้เลยเดี๋ยววันนี้นะคะเราเดินดูรถกันเรื่อยๆนะเดินดูรถกันเรื่อยๆนะคะมีให้เลือกมากมายหลายคันเลยนะคะซีดานสุดหรูนะพวก Honda Accord Toyota Camry นะคะมีให้เลือกมากมายหลายคันนะคะมาเริ่มที่เบาๆกันก่อนเลยนะคะราคาเบาๆผ่อนเดือนละ 6,000 บาทผ่อนเดือนละ 6,000 บาทนะคะ Toyota Altis ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 บาทนะคันนี้เครดิตดีดาวเริ่มต้น 0% ได้เลยนะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2014 ค่ะคันนี้ 1.6G ปี 2014 ราคาอยู่ที่ 318,000 บาทเท่านั้นเองนะคะทะเบียนนี้แคปหน้าจอสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ปี 2014 ราคา 318,000 บาทเครดิตดีดาวเริ่มต้น 0% ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นเอง 72 งวดนะคะใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะต่อที่ Toyota Altis ตัวท็อปเลยนะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะตัว 1.8V นะคะใครไม่ชอบเครื่อง 1,600 นะมีเครื่อง 1,800 ให้เลือกคันนี้นะคะสีดำสวยๆแบบนี้เลยเลขไมล์ 100,000 กิโลนะคะ100,900 กิโลนะคันนี้ 100,900 กิโลวิ่งไม่เยอะนะปี 2016 นะคะ Toyota Altis 1.8V ปี 2016 สีดำสวยแบบนี้เลยนะคะเลขไมล์แสนหลักร้อยโลเองนะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 448,000 บาทรถสวยสภาพดีหน้าหลังเดิมตัวนี้ตัวท็อปนะคะได้เบาะไฟฟ้าแล้วเบาะไฟฟ้าปุ่มสตาร์ทนะ คันนี้ใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ขยับมาที่คันนี้บ้างนะคะ ใครชอบแบบชุดแต่งสปอร์ตสปอร์ตนะ เราก็มีโตโยต้าอันติสอีกหนึ่งคันให้เลือกนะคะ ตัวนี้ปี 2017 โตโยต้าอันติสเป็นตัวพิเศษเลย รุ่นพิเศษเลยนะคะ รุ่น ES Sport นะ ตัวนี้ ES Sport ปี 2017 ค่ะ สีดำสวยๆแบบนี้เลย เลขไมล์100,300 กิโล 100,300 กิโล ตัวนี้ราคาอยู่เพียงแค่ 428,000 บาท 428,000 บาท เครดิตดีดาวน์เริ่มต้น 0%ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดเครดิตดีฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่ด้วยนะคะ โปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนสิงหานี้นะคะ มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลย เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะอ่ะจบที่โตโยต้าอันติสนะคะ มาที่โตโยต้าแคมรี่กันต่อดีกว่านะคะ สายประหยัดน้ำมันนะ เรามีโตโยต้าแคมรี่ให้เลือกหลายคันเลย ให้เลือกหลายคันเลยนะคะโตโยต้าแคมรี่ 2.5G ปี 2013 ค่ะ 2.5G ปี 2013 คันนี้เลขไมล์180,000 กิโลนะคะ มีประวัติการเปลี่ยนแบตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 358,000 บาท รถสวยสภาพดีหน้าหลังเดิม สีดำแบบนี้เลยนะคะ ใครไม่ชอบสีดำนะคะ ก็มีรุ่นเดียวกันสีขาวให้เลือกอีกหนึ่งคันนะ Toyota Camry 2.5G Hybrid เฮ้ย 2.5 Hybrid CD นะ ตัวนี้เป็นรุ่น CD นะคะ ตัวนี้เลขไมล์วิ่งน้อยมากเลยนะคะ วิ่ง 140,000 กิโลเท่านั้นเอง 140,000 กิโลเท่านั้นเอง รถสีขาวสวยๆ แบบนี้เลย ราคาอยู่ที่ 368,000 บาท 368,000 บาท เครดิตดีจัดได้เต็มเลยนะคะ เครดิตดีจัดได้เต็มเลย ใครสนใจสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ใครรถติดๆอยู่บนท้องถนนตอนนี้นะ ใครดูไลฟ์สดเรานะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้
ไม่เอาคนที่อยู่บ้านเฉยๆ
อ๋อคนที่อยู่บ้านเฉยๆก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์ 11 12 อยู่ที่ถนนบรมราชชนนี ก่อนถึงทางเข้าพุทธมณฑลสาย 2 นะ ฝนจะตกแล้วตอนนี้ ฝนจะตกแล้วอยู่ที่ ปี 2012 ค่ะ สีขาวเนาะ สีขาวปี 2012 ส่วนสีดำปี 2013 นะคะ สีดำเลขไมล์180,000สีขาวเลขไมล์140,000นะ สีดำราคา 358,000 สีขาวราคา 368,000ซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะซื้อไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะ มีคนไปเซ็นเอกสารถึงบ้านเลยเอามาที่คันต่อไปค่ะ คันนี้เราก็ยังอยู่ที่รุ่นไฮบริดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวพรีเมียมนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของฮุนแคมรี่ไฮบริด <laughs> ไปฮุนไดแล้วแคมรี่ไฮบริดนะ ตัวนี้ปี 2015 ปี 2015 เลขไมล์170,000ได้ใช่ไหม เลขไมล์170,000 กิโลนะคะ ตัวนี้ Camry Hybrid ปี 2015 นะคะ เป็นตัวพรีเมียม เป็นตัวพรีเมียม ราคาอยู่ที่ 548,000 บาท 548,000 บาท ตัวนี้ได้ตัวหน้าใหม่แล้ว minor change แล้วนะคะ minor change แล้ว สีขาวนะคะ สีขาวนะ สีขาวมุกนะ ไม่ใช่สีเหลืองนะจ๊ะ สีขาวมุก เอามาที่คันต่อไปนะคะ ฝาแฝดกันเลยนะคะ ฝาแฝดกันเลย ตัวนี้เลขไมล์202,000ราคาก็จะถูกลงไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วแถมคันนี้ราคาจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ ราคาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 58,000 บาท 58,000 บาท เป็นตัวพรีเมียมเหมือนกัน ปี 2015 58,000 บาท ใครสนใจนะคะ ทักทายสอบถามรายละเอียดได้เลย คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มาที่คันต่อไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.5 เบนซิน 2.5G Toyota Camry 2.5G เบนซินนะ ไม่ใช่ไฮบริดนะคะ เป็นเครื่อง 2.5 นะ ปี 2018 ตัวนี้ได้ภายในสีน้ำตาล ภายในเบาะสีน้ำตาลนะคะ คันนี้ปี 2018 ราคาอยู่ที่ 618,000 บาท ใช่ไหม618,000 บาท จัดโปรโมชั่นกันให้แล้วนะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ มาที่คันต่อไป Toyota Cross ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปปี 2021 เลขไมล์วิ่งเพียง 50,000 โลเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์วิ่งเพียง 50,000 โลเท่านั้นเองนะ ตัวนี้ปี 2021 นะคะ ยังมีwarranty แบตเตอรี่อยู่ที่ศูนย์นะ อยู่ที่ศูนย์โตโยต้าคันนี้ได้ไปคุ้มสุดๆเลยนะคะ ราคาจัดโปรโมชั่นจากขายที่ 788,000 บาทนะคะ ตอนนี้ลดราคาลงไป 20,000 บาทนะ เหลือ 768,000 บาทนะ รถสวยสภาพดีเลย คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะคะ เครดิตดีนะคะ จัดได้เต็มเลยนะคะ จัดได้เต็ม จะบอกว่าจัดเกินก็ไม่ได้ จัดก็จัดได้เต็ม ฟรีดาวน์ได้ประมาณนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ รถสวยสภาพดีเลยนะ มือเดียวป้ายแดง ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้นเองนะคะ ผ่อน 4 ปีนะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลย มาที่ Mercedes-Benz ดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Dynamic
AMG
AMG Dynamic
200 GLA
GLA 200ตัวนี้นะคะ ราคานะ ราคา เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ราคาเพิ่งจะเปลี่ยน ราคาตัวนี้ 1.3 AMG Dynamic ปี 2022 เลขไมล์47,000 กิโล ราคานะคะ จัดโปรโมชั่นนะ จัดโปรโมชั่นเลยตัวนี้อยู่ที่ 1,358,000 บาท 1,358,000 บาท ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงเท่าไหร่ไม่รู้ โอ้2 ล้านกว่าลดลงมาเยอะเลยนะคะ ครึ่งราคาเลยนะ ครึ่งราคาเลยนะ คันนี้นะคะ1,358,000 บาทนะคะ ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลย รถสวยสภาพดีนะคะ มาที่ h a w a H6 บ้างนะคะ h a w a H6 นะ ตัวนี้นะ ปี 2022 จดทะเบียนปี 2023 นะคะ คันนี้ได้สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะขาวสวยๆ รถมือเดียวป้ายแดงนะ แล้วก็รถหนีบมารถสวยเซ็นเซอร์มาให้รอบคัน ด้านหน้านะคะ ไฟนะคะ full option เลยนะคะ full option แบบนี้เลยนะคะ ปี 2022 จดทะเบียนปี 2023 เครดิตดีจัดได้เต็มนะ เครดิตดีจัดได้เต็มคันนี้นะคะฮอตสุดๆเลยลูกค้าเข้ามาดูหลายคนแล้วนะ ใครสนใจคันนี้ราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ บอกเลยว่าราคาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 628,000 บาท 628,000 บาท ตัวนี้จะเป็นตัว HEV นะคะ ตัว HEV เป็น 2 ระบบเป็นไฮบริดนะคะ เป็นไฮบริดนะ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะคะ แต่ว่าถ้าใครบอกว่าไม่ชอบไฮบริดอยากได้ plug-in นะ มีสีแดงให้เลือกอีก 1 คันนะคะ ตัวนี้ปี 2023 ปี 2023 ตัวนี้นะคะเป็น plug-in นะคะ PHEV นะ เป็นตัว plug-in นะคะ สามารถวิ่งไฟฟ้าได้ 100% เลยนะ ตัวนี้สำหรับการชาร์จ 100% ใน 1 ครั้งวิ่งได้ถึง 200 กิโลนะคะ คันนี้นะคะ ปี 2023 จดทะเบียนปี 2025 นะ คันนี้ Haval H6 นะคะ เป็นตัว Ultra นะ เป็นรุ่นท็อปเลย รุ่นท็อปเลยราคาอยู่ที่ 758,000 บาท 758,000 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ทั้งสีขาวแล้วก็สีแดงก็สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดได้นะคะ สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ อยากดูภายนอกภายในตรงไหนก็เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ add ไลน์ปั๊มได้ที่ 0910482587มาที่คันนี้ CX8 Mazda CX8 นะคะ Mazda CX8 มาดูรอบๆคันกันดีกว่านะคะ Mazda CX8 คันนี้รถสวยนะ รถสวยสภาพดีนะคะ สีเสือเดิมหมดเลยนะคันนี้ สีเสือเดิมหมดเลยนะ ได้ฟังก์ชันแบบครบๆเลยจุกๆเลยนะคะ ฟังก์ชันของ CX8 นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะ เป็นรุ่นท็อปปี 2020 แป๊บหนึ่ง ตัวนี้ตัวท็อปนะคะ ปี 2000 ใช่ ปี 2020 นั่นแหละ ค่ะ ตัวนี้ราคานะคะ ราคาอยู่ที่ 788,000 บาท 788,000 บาท ใครสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ยางนะคะ เป็นยางมิชลินด้วยนะ ทั้ง 4 เส้นเลย รถสวยสภาพดีเครดิตดีดาวเริ่มต้น 0% ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ย คันนี้เป็นแบรนด์รองนะ แต่ว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 2.79% ใครสนใจนะคะ add ไลน์กันได้เลยค่ะ 0910482587 มาที่ Toyota Vellfire นะคะ ตัวนี้นะคะปี 2013 นะคะ เป็นรุ่น ZG Edition นะ ปี 2013 ราคาอยู่ที่ 798,000 บาท 798,000 บาท เป็นเครื่องเบนซินนะคะ มาที่โตโต้ผาดคันนี้นะคะโตโต้ผาดคันนี้ลดราคาอย่างเหลือเชื่อเลยนะคะลดราคาอย่างเหลือเชื่อเลย ตัวนี้เป็นตัว 2.5 SC Package ปี 2019 เลขไมล์ 71,000 กิโล ราคานะตอนนี้จัดโปรโมชั่นจาก 2 ล้านกว่านะคะ ราคาเหลือไม่ถึง 2 ล้านแล้วนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,998,000 บาท 1,998,000 บาท ฟังก์ชันภายในนี่จัดเต็มสุดๆนะคะ ติดตั้งลำโพงเครื่องเสียงยี่ห้อฟอร์คอนมาแล้วนะ ประตูไฟฟ้าสองข้างฝาท้ายไฟฟ้ารถสวยเลยนะคะ ฟิล์มกรองทรงกรองแสงติดให้แล้วรอบคันนะคะคันนี้ถ้าใครถูกใจใครหาผ่านอยู่นะคะ ติดต่อมาโดยตรงได้เลยนะ เดี๋ยวปั๊มถ่ายภายในให้ดูนะคะรับประกันเลยรถสวยสภาพดีมือเดียวป้ายแดงนะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะฟรีดาวน์อีกต่างหากนะคะคันนี้บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้นะใครสนใจโตต้าผ่านคันนี้นะคะทะเบียน 4690 นะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย เลขไมล์ 71,000 กิโลวิ่งน้อยนะจะบอกเลยนะคะคันนี้วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเอง มาที่คันต่อไปนะคะสตาเลียนะคะฮุนไดสตาเลีย ตัวนี้ตัวท็อปนะคะตัวท็อป ฮุนไดสตาเลีย 2.2 พรีเมียมนะคะซันรูฟ 2.2 พรีเมียมซันรูฟปี 2023 จดทะเบียน 2025 นะตัวนี้นะคะปี 2025 นะคะได้รุ่นท็อปนะคะตัวนี้ กระจังหน้าที่เป็นโฉมปัจจุบันนะคะโฉมปัจจุบันกระจังหน้าเป็นแบบนี้มาแล้วนะคะมีโลโก้เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลไหมนะ คะรุ่นท็อปนะคะตัวนี้ด้านหน้าไฟ LED ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างเป็นไฟตัดหมอกเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะตัวนี้น่าใช้งานนะแล้วก็ใช้งานดีด้วยระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบเลยนะคะส่วนด้านข้างนะคะล้อแม็กนะเป็นลาย diamond cut แบบนี้เลย นะคะลาย diamond cut แบบนี้ยางเยิงนี่ใช้ได้อีกยาวๆเลย มีกล้อง 360 องศารอบคัน นะคะเรียกได้ว่าน่าใช้งานเลยฟิล์มกรองแสงติดให้เรียบร้อยนะคะประตูเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะคะฝาท้ายไฟฟ้า คันนี้นะคะในราคาที่เราจัดโปรโมชั่นนะคะราคา 1,628,000 บาท 1,628,000 บาทตัวนี้ออกห้าง2.4 ล้านนะตัวเองออกห้าง2.4 ล้านนะแล้วก็มีจัดโปรโมชั่นเพียบเลยนะใครสนใจไม่ว่าจะเป็น7หรือ11ที่นั่งนะสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะสำหรับ Hyundai Staria หรือว่า Hyundai H1 นะคะใครหา7หรือ11ที่นั่งมันเป็นโปรโมชั่นของทาง 11 12 ที่จัดให้นะใครสนใจก็อย่าลืมสอบถามรายละเอียดตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,628,000 บาทค่ะสอบถามรายละเอียดได้เลย อ่ะมาที่สตาเลียคันนี้กันบ้างนะคะฮุนไดสตาเลีย 2.2 SEL ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อป เป็นตัวรองท็อปปี 2023 นะคะ สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะ ราคาอยู่ที่ 1,298,000 บาท1.2 ล้านเท่านั้นนะคะ 1,298,000 บาท ใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลย ตอนนี้ดอกเบี้ยได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะของรถฮุนไดนะคะ ใครสนใจอย่าลืมสอบถามรายละเอียดได้เลยนะ 1,298,000 บาท มาที่คันต่อไปคันนี้เลขไมล์19,000 กิโล เลขไมล์19,000 กิโล สีดำแบบนี้รถสวยสภาพดีมือเดียวป้ายแดงนะ ตัวนี้ฮุนไดสตาเลีย 2.2 SEL เป็นตัวรองท็อปค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,458,000 บาท 1,458,000 บาท เลขไมล์19,000 กิโล ใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มาถึง Hyundai H1 2.5 Deluxe นะรุ่นท็อปนะคะ เราจัดโปรโมชั่นให้ 3 คันเลยนะคะ ทั้ง 3 คันนี้นะคะ รุ่นเดียวกันสีเดียวกันนะคะ เราจัดโปรโมชั่นให้ในราคาเดียวเลย 198,000 บาท 198,000 บาทนะคะ เครดิตดีทั้ง 3 คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ Hyundai H1 2.5 Deluxe นะคะ เป็นตัวกระจังหน้าเพชรแบบนี้นะคะ รุ่นท็อปนะคะ มีกล้อง 360 องศานะคะ มีกล้องให้รอบคันประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะคะ แล้วก็ที่พิเศษเลยมีคันนี้ คันนี้อ่ะคันนี้ คันนี้ คันนี้ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้ามานะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมมาอ่ะใครสนใจคันไหนนะคะ 3 คันนี้ในราคาเดียว 198,000 บาท 198,000 บาทนะคะ เครดิตดีจัดได้เต็มแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย เอามาที่คันต่อไปนะคะ Hyundai H1 2.5 Elite ค่ะ 2.5 Elite นะคะ แต่ว่า ได้ฟังก์ชันตัวท็อปเลย ได้ออปชันตัวท็อปนะคะ ได้ออปชันตัวท็อปเลย 2.5 Elite นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้านอนนะ จะเป็นกระจังหน้าโฟล์กแบบนี้นะคะ ด้านตรงกลางนะเป็นโลโก้ฮุนไดขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ เป็นโปรเจคเตอร์ ด้านข้างนะคะ มาดูด้านข้างกันประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะ ติดตั้งมาให้แล้วสองข้างเลยนะคะ แต่เป็นตัว Elite นะ แล้วก็ฝาท้ายตัวนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า มีกล้อง 360 องศา เอ้ยไม่ใช่มีกล้องหลังค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์มาให้พร้อมเลย ตัวนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง 42,000 กิโลเท่านั้นเอง 42,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ 928,000 บาท 928,000 บาท 11 ที่นั่งไปกันได้ทั้งครอบครัวเลย 928,000 บาท มาที่คันนี้ดีกว่านี่ไหนๆก็เดินมาข้างหลังแล้วมาดูที่คันนี้กันบ้างนะคะคันนี้นะคะราคา Hyundai Staria Hyundai Staria ในราคาเพียงแค่ 1,98,000 บาทนะคะใครอยากได้ Staria ไปใช้งานแล้วก็แบบ ไม่อยากซื้อแบบในราคา1.2 ล้าน 3 ล้าน 5 ล้าน 6 อย่างเงี้ยตัวนี้ราคาอยู่เพียงแค่ 1,98,000 บาทราคาเท่า Hyundai H1 Deluxe เราเลยนะคะราคาอยู่ที่ 1,98,000 บาทนะตัวนี้นะคะ Hyundai Staria 2.2S นะคะเป็นตัวโลสุดเลยนะแต่ว่าได้ฟังก์ชันนี่ครบครันมากๆเลยนะคะแตกต่างกันนิดหน่อยพวกล้อมงล้อแม็กแค่นั้นเอง ประตูก็ยังเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า ยังเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าที่ติดตั้งจากศูนย์นะคะมี warranty ศูนย์ฮุนไดนะ5 ปี 150,000 กิโลนะคะตัวนี้ปี 2023 ค่ะตัวนี้ จะเป็นตัว S นะคะเป็นตัว S เป็นตัวเริ่มต้น ราคาอยู่ที่ 1,98,000 บาทใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวไปดูคันข้างหน้ากันบ้างนะคะคันข้างหน้าแกรนด์ซาเล็กใครหาฮุนได7ที่นั่งอยู่นะคะฮุนได7ที่นั่งนะคะจดทะเบียนรย1อย่างนี้เลยป้ายดำนะคะมาดูกัน สีขาวเรามีให้เลือกถึง3คันเลยมีให้เลือกถึง3คันเลยฮุนไดสตาเลียไม่ใช่ฮุนไดสตาเล็ก ฮุนไดสตาเล็กมีให้เลือก3คันเลยนะคะมีให้เลือก3คันเลย ตัวนี้ นะคะ 2.5 พรีเมียม 2.5 พรีเมียม ปี 2014 ราคาอยู่ที่ 658,000 บาท 7 ที่นั่ง ภายใน 7 ที่นั่งนะ จดทะเบียนป้ายดำเป็นเก๋งแบบนี้นะคะรย1นะ 658,000 บาท ใครสนใจคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดได้มาถึงตัวนี้กันบ้าง ตัวนี้สตาร์เล็ก VIP นะคะ มีเคาน์เตอร์ มีจอภายในเนาะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 600,000ไม่ใช่ ราคาอยู่ที่ 578,000 บาท 578,000 บาทนะคะ ได้คันนี้ไปเลย จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดได้เอามาที่คันต่อไปนะคะ คันต่อไปนะ ตัวนี้นะคะ ปี 2015 นะ ปี 2015 ราคาอยู่ที่ 698,000 บาท ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมใครสนใจสอบแคปหน้าจอสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ มีแกนสตาร์เล็กให้เลือกหลายคันเดี๋ยวไปดู ฮุนไดรุ่นอื่นๆกันต่ออีกสักนิดนึง ใครสนใจรถเล็กๆนะคะนิสสันโนตนะนิสสันโนตนะมีให้เลือกนะคะนิสสันโนตผ่อนเบาๆผ่อนเบาๆเดือนหนึ่งเดือนละไม่เกิน ไม่เกิน 5,000 บาท 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ผ่อน 4,000 กว่าบาทนะคะ 1.2 VL นะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ รุ่นท็อปมีกล้อง 360 องศานะ มีกล้องรอบคันนะคะ มีกล้องรอบคันนะ ตัวนี้ปี 2019 เลย ปี 2019 ราคาเพียงแค่ 298,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ กรณีที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้น 4,000 กว่าบาทเท่านั้น 4,000 นิดๆนะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยนะ นิสสันมาร์ช นิสสันมาร์ชราคา103,000เอ๊ะ100,000เท่าไหร่วะ จัดโปรให้เลยนะคะนิสสันมาร์ช 1.2e ปี 2012 ราคาอยู่ที่ 138,000 บาท 138,000 บาท ซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ ผ่อนเบาๆ สบายๆ มากเลยนะคะ เพียงเดือนละ 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาทหรือ 3,000 บาทอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะนิสสันมาร์ชราคา 128,000 บาท สงสารตากล้องมากมันจะหลับแล้ว <laughs> อากาศมันดีฝนมันจะตกหรือยังไง อ่ะตัวนี้ไฮริเออร์นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ไฮริเออร์เพิ่งเข้ามาใหม่ ตัวนี้เป็นตัว 2.4G ค่ะ ปี 2011 2.4G ปี 2011 ราคาเพียงแค่ 358,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะตัวนี้ มาที่คันนี้คันนี้ขายเงินสดค่ะ คันนี้ขายเงินสดนะคะ Honda City ปี 2007 Honda City ปี 2007 นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 118,000 บาทเนี่ย ใครอยากหารถสวยสภาพดีนะ ในราคาแบบแสนต้นๆอะไรอย่างเงี้ย คันนี้ต้องบอกเลยว่าแนะนำ เพราะว่าภายในคันนี้นะ สวยสภาพดีเบาะเบอร์นี่เนี้ยบเลย ไม่มีขาด ไม่มีแตกลายงา นะคะ สภาพนี่ดูดีมากนะคะสำหรับ Honda City คันนี้ ราคาเพียงแค่ 118,000 บาทนะ ขับสบายๆ ไปเที่ยวต่างจังหวัดได้สบายๆเลย เครื่อง1,500นะตัวนี้ เครื่อง1,500เบนซิน มาถึงคันนี้บ้างคันนี้ก็ขายเงินสดเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแบบว่าคันไหนขายเงินสดอะไรอย่างเงี้ย เนาะเรามาทำแบบนี้ดีกว่าอ่ะคันนี้นะคะสเปซวากอนค่ะ 2.4 GLS 2.4 GLS นะคะ มิตซูบิชิสเปซวากอน 2.4 2.4 GLS นะคะ ตอนนี้มีแค่คันเดียวแล้วปี 2008 นะ ตัวนี้ปี 2008 นะคะ คุ้มสุดๆเลยนะคะ 7 ที่นั่งในราคา 238,000 บาทนะ ได้รถ 7 ที่นั่งแอร์รอบคันเลยนะคะ นั่งตำแหน่งไหนก็เย็นนะคะ 238,000 บาท ใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะ มาที่มิตซูมิราจ มิราจตัวนี้โอ้ล้อเลอะเนี่ยทำมาให้เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนล้อมงล้อแม็กจัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไปไม่ต้องทำอะไรเลย คันนี้ในราคาเพียงแค่ 128,000 บาทเท่านั้นเอง 128,000 บาทนะคะ เป็นตัว GL นะ เป็นตัว GL ปี 2012 128,000 บาท สบายๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย ใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้จ้ะ เอามาที่โตต้ายาริสนะคะ ตัวนี้เลขไมล์60,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ตัวนี้นะคะเป็นตัว เป็นตัวอะไรวะ ไม่ใช่ ตัว E โตต้ายาริส 1.2 โตต้ายาริสเอทีฟ 1.2E ไหม 1.2E ปี 2017 ตัวนี้ปี 2017 สีดำสวยๆแบบนี้ ราคาอยู่ที่ 318,000 บาท 318,000 บาท ใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลย มาที่ Honda Freed นะคะ รถ 7 ที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้าในราคาไม่ถึง 300,000 บาทนะ ตัวนี้ราคาเพียงแค่ 298,000 บาท ไม่ถึง 300,000 บาท ขาดอีก 2,000 <laughs> ค่ะตัวนี้นะคะ Honda Freed นะ Honda Freed ปี 2012 ปี 2012 ซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ Mazda 3 Mazda 3 ตัวนี้ปี 2012 1.6 นะคะ เครื่อง 1,600 นะ ปี 2013 นะ เลขไมล์เพียงแค่ 65,000 กิโลเท่านั้นเอง มาดูรอบๆคันนะคะ รถสวยๆ รอบๆคันนี่ รถสวยๆ งามๆเลยนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ปี 2013 เลขไมล์ 65,000 กิโล 65,000 กิโล รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะ ตัวนี้นะคะ ในราคาเบาๆ แล้วก็สบายกระเป๋าสุดๆเลยนะ ราคาอยู่ที่ 218,000 บาท 218,000 บาท เครดิตดีจัดได้เต็มเลยนะคะ มาซื้อกันเร็วๆนะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาไม่แพง มาซื้อกันได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้แล้วก็ซื้อเงินสดได้นะจ๊ะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าถามหาเยอะสุดๆเลยนะคะ ฮอตสุดๆเลยกับ Toyota Fortuner 3.0V ปี 2006 ปี 2006 ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 ตัวท็อป ตัวท็อปขับ 4 ราคา 318,000 บาท 318,000 บาทนะคะ ตัวปี 06 ตัว V ตัวท็อป ค่ะ คันนี้ขายเงินสดนะ ใครสนใจคันนี้ก็สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ รถสวยสภาพดี เลขไมล์เพียงแค่ 210,000 กิโลเท่านั้นเอง 210,000 กิโล อ่ะใครหารถเกียร์ธรรมดา ราคาไม่แพงนิสสันมาร์ชปี 2016 ค่ะ 1.2E เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 128,000 บาท ไหม138,000 บาท 100,000ไม่ใช่ เอาใหม่ใหม่ ตัวนี้ราคาจัดโปรโมชั่นเลยนะคะ ในราคา108,000 บาท 108,000 บาท 108,000 บาท อ่ะ มาดูคันนี้ คันนี้ พี่ใหญ่ของเรานะคะ สปอร์ตไรเดอร์ <coughs> สปอร์ตไรเดอร์ปีนี้ตัวนี้ปี 2004 ราคาลดราคาลงมา 10,000 บาทแล้วนะ ตัวนี้เหลือ 238,000 บาท ราคาลดลงมาแล้วนะคะ 238,000 บาท สปอร์ตไรเดอร์ <laughs> พอยัง พอแล้วเหรอ ฝนจะตกแล้ว ใครที่สนใจนะคะกำลังหาดูรถอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลย ตอนนี้มันมี Honda Accord เข้ามาใหม่ ราคาเบาๆเลยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 116,000 กิโลเท่านั้นเอง ไปดูกันไหม ราคา 200,000 กว่าบาท เดี๋ยวไปดูก่อนจบ ของแถม Honda Accord 2.0 2.0E Honda Accord 2.0E Honda Accord 2.0E ปี 2009 Honda Accord ค่ะ 2.0E ปี 2009 นะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ 248,000 บาท รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยค่ะนี้มือเดียวป้ายแดง มือเดียวป้ายแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ 298,000 บาท เลขไมล์โอ้โห มันจะขับอะไรขนาดนั้นมั้ยนะ เลขไมล์อยู่ที่ 116,000 กิโลนะคะ 116,000 กิโล ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สามารถติดต่อกับปั๊มโดยตรงนะคะ ตามเบอร์ ไม่ใช่ สามารถติดต่อกับปั๊มโดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 0903314361 นะคะ หรือว่า add ไลน์ที่เบอร์ 0910482587 นะคะ 0910482587 กด add ไลน์ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ที่ศูนย์รวมรถยนต์ 11 12 Auto นะคะ อยู่ถนนบรมราชชนนีกรุงเทพนะ ก่อนถึงทางเข้าพุทธมณฑลสาย 2 เลยโรงพยาบาลธนบุรี 2 มาประมาณ 100 เมตรนะคะ หรือว่าสังเกตง่ายๆอยู่ตรงข้ามกับตลาดสดธนบุรีนะคะ location นี้เลยนะ ใครสนใจก็อย่าลืมสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถทุกคันซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ มีอะไรอีกไหม แล้วก็ฝากติดตามนะคะ 11 12 Auto นะคะ ชื่อนี้ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะคะ หรือว่า Facebook นะ ใครสนใจก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝนตกแล้วนะ สวัสดีค่ะ